นี้อุบลอย่างที่บอกว่าจุดที่เราแบบติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดอ่ะบ้านเรือนไม่ต้องพูดค่ะ
อืม
ไม่รอดอยู่แล้วน้ำท่วมหมดแม้กระทั่งคนย้ายมามาอยู่ศูนย์พักพิงนะ
อืม เออเนี่ย
ยังไม่เหลือเลยอ่ะท่วมเข้ามาถึงเต็นท์ต้องอพยพหนีกันไปอยู่ที่ที่มัน
อ้าว
คือ
สูงกว่าเดิมอีกอะค่ะ
อพยพแล้วอพยพอีก
อพยพอีก ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วจะไปไหนต่อดีล่ะพี่เบิร์ตถ้าเกิดว่ามันท่วมมาถึงเต็นท์พักพิงแบบนี้นี่หลายพื้นที่ของอุบลนะเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบคุณผู้ชมจะได้ยินวารินชำราบวารินชำราบเนี่ยบ่อยหน่อย
ฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะน้ำมันท่วมฝนตกแบบนี้ชาวบ้านกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนก็เกือบเกือบ สองพัน คนเนี่ยนะต้องหนีน้ำท่วมไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆอะค่ะแล้วชาวบ้านที่ชุมชนท่ากอไผ่เนี่ยหนีน้ำมาอยู่ตรงใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยมาอยู่ได้สัก
อืม
สามถึงสี่ วันนี่แหละปรากฏว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยก็เพิ่มสูงมามากกว่าที่คาดการไว้แล้วฝนก็ตกลงมาเติมตลอดเติมตลอดน้ำก็เลยไหลเข้าท่วมเต็นท์ที่พักค่ะทีนี้ก็เลยอย่างที่บอกแหละอพยพแล้วอพยพอีกต้องหนีไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น
อืม
อย่างบริเวณศูนย์รอบสำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบเนี่ยจุดตรงนี้มันอยู่ริมถนนค่ะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ต่ำด้วยพอฝนตกลงมาน้ำก็ขังดูแบบเนี้ยเดินลุยน้ำน้ำรอการระบายแล้วก็ท่วมมาที่เต็นท์ที่พักโอ้โหดูภาพนี้สิคุณยายคุณป้านี่อยู่ในเต็นท์แบบนี้ก็ต้องอพยพไปอยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันสูงกว่านะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็กลัวไงว่าเอ๊ะฉันอพยพแล้วฉันอพยพอีกแล้วฉันจะต้องอพยพอีกทีด้วยไหม
ครับ อืม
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 โอ้โฮ
นี่แหละฮะทุกข์ของคนที่ต้องอพยพ
หนักเนาะ ใช่
เออ
คือการจะอพยพในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ลำบากใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แถมถ้าไปแล้วไอ้ที่อยู่มันโดนซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โห
บ้านตัวเองอยู่ไม่ได้
ค่ะ
อ่า
จะไปพักพิงที่อื่นอ้าวท่วมตาม
ฮะ
ใช
ไปอีก
่